เจริญพร ความเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นสิ่งที่สกปรกเน่าเหม็น ยิ่งคนที่มีความเห็นแก่ตัวมากขึ้นเท่าไหร่ พอเราเข้าใกล้ก็จะรู้สึกขยักแขยง อยากจะตีตัวออกห่าง เพราะว่าคล้ายจะเหม็นอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็น ศีลมีส่วนช่วยปรุงแต่งให้หน้าตาดูดีได้จริงๆ ต่อเมื่อสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ในข้อหนึ่งหนึ่ง ความรู้สึกภายในของเราเป็นอย่างไร เมื่อผู้อื่นมองเห็นแล้วก็จะรู้สึกอย่างนั้น เช่นว่าอยากปกป้องชีวิตสัตว์ ทำให้หน้าตาดูดี เห็นแล้วสงบเย็น รู้สึกให้ความปลอดภัย ไม่เพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติเข้าของของผู้อื่น ทำให้หน้าตาน่าเชื่อถือน่าไว้ใจ ซื่อสัตย์สุจริตต่อคนรักคู่ครอง ทำให้หน้าตาชวนอบอุ่นใจ เห็นแล้วนึกอยากเป็นคู่ด้วย ไม่คิดปั้นคำลวง ไม่โกหก ไม่โป้ปดมดเท็จหยาบคาย ทำให้หน้าตาใสซื่อ เห็นแล้วนึกเอ็นดู ไม่เกลือกกลั้วในอบายมุขสิ่งเสพติดทุกชนิด ทำให้หน้าตาดูปกติ เห็นแล้วไม่น่าหวาดระแวง ไม่น่าสะพรึงกลัวเหมือนคนบ้า โลกของเราปัจจุบันนี้มีสิ่งยั่วยุเย้ายวนให้ผิดศีลได้ทุกวัน เราจึงมีโอกาสในการฝึกตั้งใจและรักษาศีลได้ทุกวัน เมื่อฝึกจนชำนาญแล้วความเห็นแก่ตัวลดน้อยถอยลง ความสกปรกเน่าเหม็นทางจิตใจก็จะหายไป กลายเป็นความหอมหวนสะอาดไปในที่สุด แม้หน้าตาเหมือนเดิม แต่จิตใจก็สะอาดขึ้น ก็ดูดีกว่าเดิมได้ หากรักษาศีลได้สะอาดตลอดชีวิต แม้กระทั่งใจก็ไม่กระริกกระเดี้ย อยากละเมิดศีลตามแรงยั่วยุของสังคม เมื่อเกิดชาติหน้าก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่สมสัดส่วน มองจากมุมไหนก็ดูดี แบบที่เรียกว่างามอย่างไร้ที่ตินั่นเอง เจริญพร
สำหรับคนชั่ว สิ่งที่น่ากลัวกว่าความตาย คือสิ่งที่ทำไว้ก่อนตาย พระมหาจีรวัฒน์ จิรวฑฺฒโน